เออเออใส่ยังเนี่ยโอเคใส่แล้วนะโอเคผมก็จะมา โปรโมทไอ้ของ ของจะมีเสียงทีวีเนี่ย ก็ของ หมวกที่จะขายในเว็บของแม่ ก็ทำหมวกลายอะไรก็ได้ นะครับกันดั้มเซนติเนล งูภาคหนังกัน แล้วก็ กันดั้ม อะไรไม่ว่าไม่ออกอะ เนี่ยก็ประมาณนี้ ก็ แล้วแต่ไซส์ครับบอกไซส์หัวขึ้นมาด้วย ไปสั่งที่เว็บเอาเองนะเดี๋ยว เดี๋ยวไป search ในกูเดี๋ยว search ใน Facebook เองนะว่า I love movie ใช่ไหม I love movie ใช่ไหม
ไม่ใช่ The Souvenir Shop
เออไป search ใน Souvenir Shop ครับใน Facebook Facebook ใช่ไหม
ใช่
โอเค ก็ แค่นี้บาย
แค่เนี้ย